เอ้าป๊าป๊าไปได้ไงอะ ไหนน้องเห็นหน้าน้องก็เป๊ะไปดู น้องน้อง ถอยมาอีกให้ได้เห็นเห็นแมวชัดๆดิลูก นั่นแหละ เอ้า โอ้ เล็บเล็บลิ้นก็ไม่ได้เนาะ เอ้าแล้ว แล้วเราจะไม่คุยกันเราจะไม่คุยกันบ้างเหรอ ขาว่าไงเอาคุยกันมาน้องจะเอาอะไรลูก มันคืออะไรอะจากุจี้เนี่ย มันอะไรอะหายเบื่อป๊าป๊าไม่เข้าใจเอาอธิบายดิ อะไรนะ เอาช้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 าๆตั้งกล้องดีๆเอาคุยดี มันเรียกว่าอะไรเรียกช้าๆบอกมาที่คืออะไรนะ สกุชชี่ ซื้อที่ไหน แล้วมันมันอันมันเป็นนิ่มๆเหรอมันคล้ายๆเหมือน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 แป้งอะไรนะที่หอมซื้อมาวันก่อนอะแป้งแป้งอะไรนะ ใช่ใช่ไหม มันคล้ายกับฟองน้ำแต่มันไม่ใช่ฟองน้ำใช่ไหม มันมันชื่อว่าสกุชชี่ เอาอีกทีนี่อะไรนะ ได้ได้ได้เดี๋ยวป๊าป๊าจะหาซื้อให้แล้วโกโก้ไปไหนลูก แล้วทำไมหอมทำไมจุ๊บเหรอคิดถึงไหมคะ คิดถึงมากไหมลูก โอ้เดี๋ยวป๊าจะถ้าป๊าป๊ากลับบ้านได้ป๊าป๊าจะรีบกลับนะคะเอาไอ้โก้ อย่าไปกวนโก้เลยลูกอย่าไปกวนโก้ข้าวหอมไม่กวนโก้ลูก อร่อยครับ แล้วหมา แล้วหมาม่านอนหรือยังลูกสาว ไหนคุยให้ดีที่คุยให้ดี คุยให้ดีคุยให้ดีที่ คุยให้ดีแล้วจากกุชชี่ให้ป๊าป๊ามันมันมันขายที่ไหนอะขายที่เซเว่นเหรอ น้องน้องอย่าโยกโทรศัพท์ไปมาสิป๊าป๊ามึนหัว ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วไอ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 สกุชชี่เนี่ยมันมีขายที่เซเว่นอีเลเว่นใช่ไหม น้องอย่าโยกสิป๊าป๊ามึนหัวนี่ แล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าดูดูที่เซเว่นสงขลาให้เอาไหม เอาไหม มันมันมันอันใหญ่ไหมอ่ะ ไม่ไม่ไม่อันเล็กแค่นี้แล้วผมจะซื้อมาทำไมอันเล็กแค่นี้อ่ะ ใครรู้เรื่องบ้างเนี่ยป๊าป๊าคุยกับข้าวหอมนี่จะรู้เรื่องไหมวันนี้มันอันเท่าไหนอันเท่านี้ อันใหญ่มากอันใหญ่เท่าไหนใหญ่มากอันใหญ่เท่าไหน อ๋อเออเออเดี๋ยวถ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวป๊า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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าลองไปที่เซเว่นสงขลาดูว่ามันมีไหมไปบอกเขาว่าสกุชชี่เนาะใช่ไหม ไปบอกว่าสกุชชี่หอมอย่าเอามือเข้าปากลูกเป็นสาวเป็นนางเอามือเข้าปากมันไม่สวยนะ ไอ้ป๊าป๊าถามว่าอะไรนะ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวป๊าป๊าจะถามให้ แล้วทีนี้ถ้าถ้ามีอ่ะทำไงถ้ามีก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหม <laughs> ซื้อกี่อันซื้อกี่อัน อ๋อแล้วแล้วถ้าป๊าป๊าซื้อให้แล้วหอมจะรีวิวให้ป๊าป๊าไหม ฮะ อ๋อโอเคแล้วซื้อกี่อันเอาบอกมาซื้อกี่อัน ไม่เอาไม่เอาถ้ากี่อันก็ได้ป๊าป๊าซื้อให้อันเดียวเอาไหมอันอันเท่านี้อันเดียว เออ มันเท่าไหนกันแน่เนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อผิดเธอโมโหอีก อ๋อโอ โอเคแต่ว่าที่ร้านอื่นมันไม่มีใช่ไหมนอกจากเซเว่น ที่โลตัสอะไรมีไหม แต่มันเป็นของเล่นใช่ไหมมันไม่ใช่ของกินนะ แล้วมันเอามาเล่นยังไงเอามาปั้นเหรอหรือเอามายังไงอธิบายดิ อะไรถึงข้างในอะไรอธิบายใหม่ที่แบบว่าปวดหัวจัง โอเคแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าไปดูให้โอเคไหม คือคือคล้ายๆคล้ายๆโฟมใช่ไหม เออโอเคแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าไปซื้อให้โอเคไหม โอเคงั้นวันนี้นอนได้หรือยัง เอานอนจุ๊บป๊าป๊าก่อน คิดถึงนะคะ คิดถึงไหม สวัสดีค่ะ